สวัสดีมนุษย์ที่พูดภาษาไทยทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Free Gamer และวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม เอ่อ ไม่ได้ไม่ได้กลับมาสิ ก็เข้ามาอยู่กันในเกม Shadow Fight สอง นั่นเอง อ่า ภาคนี้ก็ ต่อจากภาคแรกนะที่ผมว่าอันนี้มันดีกว่าภาคสามซะอีก อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ซึ่งไม่กี่วันก่อนเนี่ยมันมีอัปเดตตัวละครใหม่เข้ามานี่ เป็นบอสใน Underworld นะครับ เป็นบอสอินเดียตัวใหม่ เลือด สี่พันเก้าร้อย ก็ ห้าพัน นั่นแหละ ประมาณ ห้าพัน แล้วก็ใช้เวลาถึง เออมีเวลาจำกัดแค่ เจ็ดนาทีสามสิบ ผู้เล่น ห้า คนนะครับ อ่ะ พร้อมแล้วก็ไปลุย เอ้ย เดี๋ยว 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 คือถ้าจะไปสู้กับมันเนี่ย มันจะต้องใช้เป็นแบบ เหมือนแก้วอัฐิอะ เหมือนอัฐิ นี่เราต้องได้จากการทำ quest นะครับ ถึงจะได้แก้วอัฐิมา ตอนนี้ผมก็ไปทำมาละ อ่ะ โอเค โอ้ ลุยเลย มา เป็นอาวุธประเภทเดียวกันกับที่ไอ้ Fungus ใช้นะครับ ไอ้บอสตัวนี้ โอ้โห โอ้โห นี่แหละครับ มันช้าแต่มันหนัก มันตีแรง ไม่ไหวแล้ว ต้องปั่นเออ เอาอีกรอบนึง ลงล่าง แล้วทำไมภาพมันกระตุกจังอะ เออ หัวไป หัวอีกรอบ พลังขึ้นเต่าสถานฟ้า อุ๊ย โอ้โห กงจักรนึกว่าลม เออ สแลม ปาดล่าง หลัง ปั่น ลงล่าง ฟันโชะโชะเออ อ๋อหมดเวลา โอเค ตอนที่สองไป อาจจะมีเสียงกระตุกหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห อือหือ ทิ้งระยะแล้วก็ฟัน เออ โอ้โห คิติคอลรัวๆ เน้นๆ เว้นระยะแล้วก็ฟัน เออ จะปาลมเหรอ จะเคลี้ยงลมเหรอ นี่ แล้วก็ฟันต่อ โอเค ตอนนี้ กระสุนวงจักรพร้อมไป แล้วก็ฟันต่อ เออ ใครจะใช้อาวุธอะไรมาก็ได้นะครับ ไอตัวนี้มันก็ไม่ได้ยากมากหรอก แค่ต้องระวังโดนมันจับจังหวะเฉยๆ ปึ๊บ ปึ๊บ เก็บ อุ๊ย พลาด อุ๊ย มันขว้าง โอ้โห นี่แหละ ถ้าขว้างลมผมกลัวมากแค่นี้ โอ้โห ได้ตั้งสองร้อย ได้ตั้งสองร้อยกว่าๆ ถือว่าดี เดี๋ยวไปดูอาวุธของคนอื่นด้วย เขาใช้อะไรกัน อันนี้อาวุธแรกๆเลย อันนี้ก็แรกๆเหมือนกัน โอ้โห อาวุธเดียวกันสามคนเลย เอาจริงๆนะไออาวุธที่พวกเขาใช้ก็ถือว่าโกงอยู่นะ มัน มันเว้นระยะเข้าหาเข้าถึงตัวยาก ไออาวุธแบบสามง่ามที่จับแบบระยะประชิดอะไรแบบนั้นอะ ถือว่า โกงอยู่นะสำหรับผมผมว่าโกงมันเว้นระยะ อันแน่ เออทุ่มไปถ้าทุ่มนี่มันจะได้แบบเอ่อ ถ้าพลังค่อนข้างเยอะดี โอเคล่วงครับฟันล่างโอ๊ยไม่โดน ทุ่มอีกรอบ โอเคพลังขึ้นเตาพอเอ้ยไม่ใช่ส่วนมุกจักร <laughs> พลังขึ้นเตา ไป โอ๊ยโอ้โหนี่ไงโดนเอาคืนละ เอ้ยโอ้โหเคลี้ยงลงเกือบตาย อย่าโดนอย่าโอ๊ย โดนสะกิดตาย ตายอนาถามาก แต่ก็ได้ภารกิจมาโอเค ทุกคนกำลังสู้ระหว่างที่เราได้ตายเพราะพลังเคลี้ยงลมภายในครั้งเดียว โอเคสู้เราเข้าไปสู้เลย มาแล้ว ชื่อบอสชื่อ ผมว่าผมไม่รู้จะอ่านอ่ะโอ้โหคิติคอล นี่ไง หลังแหวนเออหลังแหวนอีกรอบโอเคอันนั้นเขาบล็อกนี่เอา ปุ๊บเออ หลังแหวน แล้วก็เว้นระยะแล้วโอ้โหบล็อกหมดเลย หลังแหวนอีกรอบ ทิ่มลง ทิ่มลง ล่างโอ้โหหลบหลบท่าเคลี้ยงลมได้ เออ กระสุนวงจักรแล้วก็ปั่นต่อ อ่ะ นี่ไง ยัง ยังไม่ตายอีกเหรอ
มึงยังไม่ตาย เหลือเชื่อจริงๆ นี่ขนาดยมพบาลยังลังมึงไว้ไม่อยู่
เฮ้ยยังไม่ตายอีก เกินคาด เอ้ ทีนี้เราก็ เอ่อ finish บอสได้แล้วนะครับหรือก็คือปิดฉากบอสได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนอาวุธเป็นอาวุธที่ พอถูๆไถๆแล้วก็สู้ได้อย่างดีนะครับผมจะใช้เป็นตัวขวานอันนี้อ่าผมถนัดขวานอันนี้ด้วย ผมถนัดประเภทอ่า ประเภทขวานประเภท ไม้พองยาวๆแบบนั้นอะแล้วก็ถุงมือเล็บแบบของลิงก์ใน ด่านแรกใน Hero Reborn มา โอเค เปิดมาเป็นระยะขนาดนี้ โอ้โห แล้วก็สับเปิดงาน เออ ไม่โดน โอ้โห เออ จัดเท้า จัดเท้า แล้วก็ อืม แล้วก็ปกติเลย หลังเท้า โอ้โห ไม่โดน แล้วก็ จัดคอมโบผัดกันวืด เตะไป ลงล่าง ชนะแล้ว พอชนะปุ๊บ เราก็จะได้เป็นกุญแจของ ไม่รู้นะ ผมมักจะเรียกว่ากุญแจตลอด อ่ะ เราจะได้เป็น เอ่อ ไม้เท้าที่มีลูกแก้วละมั้ง แล้วก็กุญแจของเมกาลิต แล้วก็แต้มเพิ่มของเหมือน จะเรียกว่าไงอ่ะ มันเหมือน Battle Pass อ่ะ ของแต่ละเกมอ่ะ ไอเกมนี้ก็เพิ่งมี Battle Pass ก็ตอนที่มีบอสเข้ามานี่แหละ อ่า เก็บไป โอ้ แล้วก็มี โอ้โห ของดี ของเด่น ของดัง ของเขาดีจริงๆ แล้วก็จะได้เป็น ไม่รู้จะเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนเล็บไหมมันเหมือนเล็บอะเล็บที่ทำมาจากรูบี้แร่รูบี้อะไรแบบนั้นอะแล้วก็ได้มาเป็นชาร์จสองอัน เอ้ย มาเป็นชาร์จสองตัว เป็นชาร์จอันแรก แล้วก็ชาร์จตัวที่สอง โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบอสในวันนี้ Have a reward that can be อะไรวะ โอ้ อันนี้คือผมมาถึงเลเวลที่สิบหกแล้ว ได้ถึง เออเราจะได้เพชร เราจะได้เพชรทั้งหมด สามสิบห้า เก็บมา ฉันรวยแล้ว โอ้โห ฉันรวยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่แรกเลยว่าเราได้อะไรบ้าง เลเวลหนึ่ง คือเราแค่ไปถึงไอ้ตรงบอสตรงนั้นอ่ะ คือเข้ามามันจะมีแบบคนอินเดียเข้ามาทักว่า เอออะไรสักอย่างเนี่ยแหละมั้ง แล้วก็พอเรามากดตรงนี้ปุ๊บ มันจะมีกด collect ให้เรากด collect ไปเลย เราก็จะได้ชุดเกราะมา แนะนำนะ ใครเลเวลสูงๆอ่ะ แบบไปถึงด่านไททันแล้วอ่ะ กดเอา แล้วค่อยไปกดเอาเอานะ เพราะว่าตอนอยู่ด่าน Hero Reborn อ่ะ ผมได้มาตั้งแต่ด่าน Hero Reborn ละ มันได้ค่าพลังป้องกันแค่นิดเดียวอ่ะ แถมต้องใช้เพชรในการอัปเกรดด้วย อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นอะไรวะ เอ่อ ไม้เท้าที่มีลูกแก้วอ่ะ อันนี้ผมจะไม่ได้ว่าได้มากี่อันนะ ต่อไปก็จะได้เป็น buff โล่หินนะครับ ตอนที่เราไปสู้กับพวกใต้ล่า ได้มาสามอันนะครับ ส่วนอันนี้ก็ชาร์จระดับที่สองนะ อันนี้ไม่รู้ว่าได้มาเท่าไหร่ เพราะว่าใช้เกือบหมดแล้ว <laughs> ต่อไปอันนี้ครับก็จะเป็นเล็บที่ทำมาจากแร่รูบี้ เหมือนมันเหมือนแร่รูบี้ ผมก็จะเรียกแบบนั้นนะ เราจะได้มาทั้งหมดสามร้อยอันนะครับ ต่อมาก็อันนี้นะครับ อันที่เพิ่งได้สดๆร้อนๆเลย เพชรจำนวนสามสิบห้าเม็ดนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นสนับมือนะครับ เป็นสนับมือจำนวน เอ๊ะ มันไม่ต้องจำนวนนี่หว่า มันเป็นอาวุธ เออ และอย่างสุดท้ายที่เราจะได้รับนะครับ ก็จะเป็นอะไรอะ น้ำบังไคเหรอ หรือว่ากินไปแล้วจะมีสแตนวะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Free Gamer ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ